สวัสดีครับผมรุตเอกดีไซน์ครับวันนี้มาดูไฟตัวไฟเส้นนะครับ2 เมตร 4 เส้นกับ control ตัว KP-08 ลูกค้าสั่งตัด2 เมตร 4 เส้น ปรับโหมด ปรับ speed ตามเพลง
น้องอยู่คันทองห้องแงนะพี่อยู่มาหลายปี
ปรับสีบาร์
บ่มีผู้ชายไม้ปอง
ปรับสีหยดน้ำ
บ่ฮู้เป็นหยังครวครางหาคอบอกร้องลุ่นลานเกิดรุ่นต่างมองเขามีคู่ของเคียงใจ
สีบาร์
ทั้งที่เปิดใจเอาไว้ทุกห้องรอใจมาอายปอเพียงมองแล้วก็เดินกายหรือว่าน้องจนเป็นคนเรียนน้อยเกินไปใช่ใช่บ่ทันสมัยบ่ทำให้ไหลเส้นผมสี
ปรับโหมด ตามเพลง
แดงบ่มีคนแย่ หัวใจแอบแฝงความเศร้า นั่งคอยผู้บ่าวอยู่ขันทองเช้าแลติดแอร์อย่างดีอยู่ฟรีถ้ามีคนแต่งอยากมีล้านมอย่างแห้งถ้อยคำชี้แจงจากแม่จงมา อยู่คันทองกับน้องไหมพี่ตัวน้องบ่ตีจนมีทรัพย์สินเงินตรา ขอเพียงอย่าเป็นข้อไม้เมียเพลอดังว่าจริงใจเท่านั้นเชิญมาจัดงานวิวาห์ อำลาคานทอง
ส